มะม่วงเบาฮะ นี่ฮะอันนี้ชิ้นนี้คือกินได้แล้วแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วที่นี่ปลูกให้กระรอกกิน นะไม่ค่อยทานกันนี่เนี่ยลูกเต็มเลยเนี่ย
อาจารย์ไอ้มะม่วงเบากับสามฤดูเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกัน
เออทำไมลูกมันเหมือนคล้ายกันนะ
มะม่วงเบาลูกมันจะเล็กกว่า แต่ความเปรี้ยวมันใกล้เคียงกันนะ
ก็อย่างนี้คิดเอ๊ะ
ความเปรี้ยวมันใกล้เคียง
มันชื่อเดียวกันหรือว่าต่างจังหวัดเรียกกันคนละชื่อ
ไม่คนละอย่างมะม่วงสาวดูลูกมันจะใหญ่กว่า
ที่ว่าของใต้ปลูกกันเยอะนะ
อันนี้คือมะม่วงเบาดูฮะนี่มันจะดกมากเลย
ที่เขากิน เนี่ย
เนี่ยฮะเห็นไหมนี่กำลังออกฮะนี่คือมะม่วงเบา
นี่ม่วงเบา
เนี่ย
นี่
แต่เขาจะไม่กินแก่เพราะถ้าแก่เปลือกมันจะแข็งเนื้อมันจะน้อย
ดูสิขนาด นี่
โอ้ครับผม
เขากินอ่อน นี่มา
อ๋อกินอ่อน
นี่คือมะม่วงแรดนะกำลังออกดอก เนี่ยแปลงที่ผมปลูกใหม่เห็นไหมข้างบนก็จะมีพวกมะละกอ
นี่ อันนี้เพิ่งปลูกใหม่นะคะ
นี่มา
เพิ่งปลูกใหม่ ต้องรอใหญ่ก่อน
นี่ครับมาเลย อันนี้ก็มะม่วงเบาผมปลูกมะม่วงเบาไว้ประมาณ1 2 3 4 5 ต้น5 ต้นครับปลูกไว้5 ต้น นี่เห็นไหมดู
เดี๋ยวนะ
โอ้
เนี่ยกินได้แล้วนะเนี่ย
มะม่วงเบา
กินได้แล้วกินได้แล้วนี่
ลงมาเลย
ส่วนชุดนี้ก็คือ เพาะต้นพยุงไว้นี่พยุงนะพยุง
โอ้
นี่พยุง และนี่คือมะเขือเทศที่มันเลื้อๆนี่ไอ้มะเขือเทศที่ว่ากำลังหายนี่ครับมะเขือเทศราชินีนี่ เห็นไหม มา ให้มาดูสวนหมอปลามาดูมะม่วงเบาต้นเชือกต้น้ที่สี่
โอ
อันนี้ต้นที่สี่ครับ
นี่จะดกมากนะม่วงเบา
มาดูต้นที่สี่ครับ โอ้ยนี่
โอ้โห
เป็นพวงเลยเป็นพวงเลย มัน อันนี้ยาต้องฉีดยาถ้าไม่ฉีดยานะผมบอกแล้วว่า เพี้ยมันดูด ดอกช่อหมดพอดูดปั๊บมันก็ทำให้ดอกมันร่วงเนี่ยเห็นไหม
ร่วง
คือต้นนี้ผมฉีดไม่ทันมันกินหมดเลยมาดู เห็นไหมว่าตัวนี้ก็มีแปลงนะครับเนี่ยแปลง
อืม
นี่แล้วก็ปลูกใหม่ไว้เนี่ย
นี่อาจารย์หมอบอกอันนี้เพิ่งลง
นี่อันนี้ปลูกใหม่ไว้เนี่ย เห็นไหม นี่ปลูกไว้เนี่ยปลูกเนี่ย
โอ้
และที่สำคัญนะบางทีปลูกไว้ไม่ทันหอยกินหมดฮะ นี่ หอยพวกนี้ครับเนี่ย เราต้องเบื่อครับถ้าไม่เบื่อมันกินหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหอยเนี่ยเพิ่งตายใหม่ๆเหม็นมากเลยเนี่ย ให้ดูนะครับเนี่ย นี่มาดูเปลือกหอยฮะเห็นไหม หอยเยอะมาก หอยทากครับเนี่ย นะฮะ เยอะมากครับ คือที่นี่นะครับ ข้อเสียคือถ้าเราปลูกต้นอ่อนไว้ ถ้าไม่มีการเอายาโรยหอยนะผมบอกเลยว่าไม่ได้กิน หอยเยอะมาก หอยเยอะจริงๆฮะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย พอโรยปั๊บมันจะออกมากินเนี่ย แล้วขยายพันธุ์ไวมากขยายพันธุ์ไวมากไอ้หอย ทากเนี่ยนี่ ต้นที่5นี่คือต้นนี้ เห็นไหมว่า เนี่ยพวกเนี้ย เราฉีดยาไม่ทันมันร่วงหมดอ่ะ อันนี้คือถ้าฉีดยาทันมันก็จะติด เพี้ยเยอะมากเพี้ยเยอะมาก มันกินหนังหัวไม่ได้เพี้ยเนี่ยทำให้ผมหัวล้านเลย นี่อันนี้กำลังสวย
เพี้ยนี่มันลงช่วงหน้าหนาวไหมอาจารย์หมอ
ฮะ
มันลงช่วงหน้าหนาวไหมเพี้ยเนี่ยเพี้ยแป้ง
มันลงตลอดมันลงตลอด มันลงตลอดเลย นี่นะครับ บอกแล้วว่าคนทำเกษตรเนี่ย ต้องต่อสู้กับเพี้ย ต้องต่อสู้กับโจร ที่เขาเรียกว่าเพี้ยกระสอบพวกนี้มันชอบขโมยของหมด นี่คือมะนาว ปลูกแม่งทุกอย่างเลยในนี้ ในนี้ผมบอกว่าปลูกแม่งทุกอย่าง
นี่ดูมะละกอต้นนี้ นี่สุดยอดเลย
ปลูกแม่งทุกอย่าง
นี่
นี่มาดูนี่
ดกมาก
มาดูหอยเนี่ยเห็นไหม
นี่
ดูครับเนี่ยเปลือกมันเนี่ย
บานเลย
เนาะหอยทากเนี่ยเนาะ มันกินหมดเลยนะครับเนี่ยมันกินหมดเลยเนี่ย มันกินแบบโหยกินเยี่ยมเชี่ยมเลยอ่ะ มันเยอะมากบอกก่อนว่ามันเยอะมากที่นี่มันเยอะ
อาจารย์หมอเนี่ยต้นนี้ล้มแล้วยังไม่ตายเลยเหรอเนี่ย
ไม่ตายไม่ตาย
ดูดิ ดูดิลูกออกบานเลย
ไม่ตาย นี่มะละกอไหม
นี่สุกแล้ว
อันนี้ก็ เนี่ยเอาไปได้กินได้เลยนะตะวีไปกินเลยเนี่ย
แล้ว เนี่ย
แต่อันนี้
แล้ว
อันนี้เสียแล้วเนี่ย
ขอบมากคุณหมอปลา
นกมากิน นกมากิน
อืม
เอาเข่งมาใส่มะละกอไปเลย
ครับผม
มะละกอตัวเนี้ย นี่
แต่มะละกอของอาจารย์หมอนี่ดกมากเลยนะดกมากๆเลยเนี่ย เป็นแบบทุกลูกเลยอ่ะ
ข้างบนนี่คือข้างล่างข้างบนมะละกอข้างล่างก็คือแฟง ต้องปลูกไว้กินเอง เหี่ยวอันนี้เหี่ยวไม่ได้สุกอันนี้เหี่ยว อันนี้นะเอาลูกกลมๆไปเลย
โอ้ยอาจารย์หมอสุกหมดแล้วอ่ะ
มันกลมๆไงมันแก่ไว
ตูดมันอ่ะ
ลูกกลมมันแก่ไว มา
แต่เวลาแกงส้มแล้วหวานมากเลยนะ
เห็นไหมว่าข้างบนก็มีแฟง
เนี่ยหมดเลยเนี่ย
เพี้ยมาลงครับเนี่ยเพี้ยมาลงพอ เนี่ยเพี้ยลงยอดเหลืองหมดเลย
อันนี้อาจารย์หมอเพิ่งลงนะคะอันนี้เพิ่งลง เนี่ยอันนี้เพิ่งลงเนี่ยจะยังลูกเล็กอยู่ เพิ่งลง
มาดูฮะเปลือกหอยเต็มหมดครับเนี่ย
เนี่ยเพิ่งลง
เปลือกหอยเต็มหมดเลยเนี่ย
เนี่ย
พอเราปลูกอะไรใหม่ปั๊บเนี่ยเราต้องโรยก่อนเลยถ้าไม่โรยมันกินตายหมดอ่ะมันกินยอดด้วนหมดอ่ะ
เยอะมากเลยอ่ะ
เอาไปเข่งพอไหมอะมะละกอ
ได้เอาต้องเอาเข่งนึงอ่ะถึงจะแกงได้
เอาพอเอาไปไว้เดี๋ยวเหี่ยว
ใช่เนี่ย ไม่งั้นแกไม่ได้หม้อหรอก
มา เอาพี่มาเอาใส่เข่งนี่มา
ครับผม
ลิ้นเอาแค่เข่งเดียวพอนะ
อันตูดเหลืองก็ลูกนั่นน่ะป้าเห็นตูดเหลืองนั่นน่ะ แกงกำลังดีเลย ประเดี๋ยว
นี่
นกกระรอกกินหมด
เอา
พอมันตูดเหลืองมันรู้ทันทีเลย
ใส่เข่งเลย
ครับผม
เอามากอใส่เข่งเลยใส่เข่งเนี่ย เอาไปเยอะไม่ได้
ครับผม
บอกก็ว่าใครบอกว่าปี67มันจะดีขึ้น
เดี๋ยวเหี่ยว
พรให้กันจัง
<laughs> เราต้องมาเก็บของเก่ากิน
โอ้ต้อง มาหาของเก่ากินกันเนี่ยแย่เลยแย่เลย แย่เลยแย่เลย ต้องมาค้นของเก่ากินมาแล้ว
นี่
โอ้
เหลืองด้วย
เอาไปเข่งเดียวพอ
ครับผมคุณหมอปลา
นี่แหละแค่เนี้ยพอ
เพราะถ้าเอาไปเยอะมันเหลือ
เดี๋ยวเหี่ยวไงไม่ทันแล้วมันเหี่ยว
มันเหี่ยวง่ายมะละกอเหี่ยวง่ายเพราะว่ามันอยู่ที่ต้นมันปลา
เดี๋ยว หมดแล้วเราค่อยมาเอาได้ไง
อ่ะเอาไป
ยังนิดนึง
อันนี้ได้ไหม คือถ้ามันมีพื้นที่นะครับ ผมก็จะปลูกมัน เห็นไหมว่า นี่ พื้นที่เห็นไหม อันนี้ผมเพิ่งหยอดปุ๋ยไว้เนี่ย
ไม่หยอด
เพิ่งหยอดปุ๋ยไว้เนี่ยแปลงเนี่ย เห็นไหมอันนี้ออกยอดแล้ว อันนี้ออกยอดแล้ว
นี่เพิ่งปลูก นี่เพิ่งลงนะคะเพิ่งปลูก
คือ ต้องปลูกแข่งกับหอยด้วยหอยเยอะมาก หอยเยอะมาก นะฮะ ฝากกดแชร์ด้วยฝากกดแชร์ด้วยโอเค
โอ้
ไปทวีเอาไป